สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับผมสอนปั้มติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องเข้ารหัส Facebook ของเราผมปลอดภัยแน่นอน Facebook ไม่โดนล็อก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าใช้แค่ลิงก์นะครับผมก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยทำตามได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมเราต้องทำการเข้าสู่เว็บไซต์ก่อนนะครับผมก็ไปที่หน้าตัวของ Google นะครับตรงนี้พิมพ์ไปเลยนะครับผมว่า เค เอ็ม เอ็ม แล้วก็ขีด ที เอช นะครับตรงนี้นะ ก็จะขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแบบนี้นะครับผมเราทำการกดเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับ ก็ตัวหน้าเว็บไซต์นะครับผมจะเขียนว่าเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามครบทุกโซเชียล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมไม่ต้องรอแอดมินตอบด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะ ส่วนชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ก็เราสามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับถ้าใครยังไม่มีนะ แล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะครับผมชื่อผู้ใช้ต้องการเป็นอะไรรหัสผ่านอะไรก็สามารถตั้งได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ ติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ติ๊กตรงฉันได้อ่านข้อความนะผมเป็นกำหนดแล้วก็ตกลงข้อยอมรับของเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็กดทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะก็เดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ อ่าหลังจากเข้ามาสู่ระบบแล้วนะครับผมก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็เติมเงินไว้ที่หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับผมก็ใช้ เออผมใช้เป็นประจำนะครับผมเวลาแบบเวลาค้าขายอะไรเงี้ยผมชอบมาเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับผมเพราะว่าให้แบบมีความน่าเชื่อถือขึ้นมานะครับผมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ลองใช้เทคนิคนี้ได้นะครับ อ่าเราทำการนะครับผมหมวดหมู่ตรงนี้เราเลือกไปเลยนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนปั้มติดตาม Facebook ส่วนตัวนะครับนี่ครับผมบริการแนะนำราคาถูกที่สุดนะครับตรงนี้ ตรงบริการนี้เพื่อนๆอย่าลืมเลือกนะครับผมมันก็จะมีพวกถูกใจโพสต์ปั้มติดตามปั้มไลค์แฟนเพจอะไรเงี้ยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีให้ครบเลยนะครับเป็นคอมเมนต์แบบกำหนดเองก็มีนะผมเวลาแบบเพิ่มความน่าเชื่อถือเวลาเราโพสต์ขายของอะไรเงี้ยเราก็สร้างได้นะครับตรงตรงนี้นะครับก็แบบสินค้าดีมากๆอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเรามาปั้มติดตามกันนะครับ เลือกไปเลยผมหัวข้อนี้นะผม ไอ ดี ที่ สี่แปดหนึ่งแปดนะผมปั้มติดตาม Facebook ส่วนตัวราคาถูกนะครับผมตรงนี้นะ ก็ค่าบริการนะครับผมอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองผมต่อ หนึ่งพัน ติดตามเลยนะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะบางเจ้านะครับผมที่ผมไปลองปั๊มมานะก็ราคาแบบ ห้าหกร้อย เลยนะครับแต่อันนี้แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทเองทุกคน แล้วก็ไม่ต้องเข้าเฟซเราด้วยนะครับผมตรงนี้ก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายให้เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้นะ อ่ะเรามาส่วนของลิงก์กันนะผมลิงก์ตรงนี้เราก็ง่ายๆเลยครับไปเอาลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรามานะครับตรงนี้นะก็คัดลอกลิงก์ ยู อาร์ แอล ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับผมส่วนใครเป็นมือถือนะครับผมก็กดคัดลอกลิงก์โปรไฟล์ตามปกติเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมเปิดมีผู้ติดตามตรงนี้ด้วยนะครับผมให้เราให้เขาเห็นด้วยนะผมว่าตอนนี้เรามีผู้ติดตามกี่คนนะครับ ตอนนี้ผมมีผู้ติดตามอยู่สิบห้าคนนะครับก็เราทำการกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะครับเอาลิงก์ไปวางเลยครับผมตรงนี้ ปริมาณนะครับผมเราต้องการกี่ติดตามนะผมตอนนี้ก็คือสามร้อยนะครับผมคือขั้นต่ำนะครับที่เขา จะปั๊มให้เราผมสามร้อยนะครับผมถึง หนึ่งแสนนะครับ เอ้ยถึงหนึ่งล้านนะครับผมไม่ใช่หนึ่งแสนนะโอ้โหเยอะมากๆเลยนะทุกคนอ่าเราลองดูกดสามร้อยนะครับผมว่าค่าบริการเท่าไหร่นะครับ นี่ครับผมสามร้อยติดตามค่าบริการเพียงแค่ห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองครับผมโคตรถูกเลยทุกคนถูกจริงนะครับ ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะผมทดลองให้ดูนะครับผมมาแนะนำเพื่อนๆให้แบบ มาใช้ให้ดูพูดง่ายคือมาใช้ให้ดูแล้วผมว่ามันขึ้นจริงๆนะครับ อ่าโอเคเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยหมดแล้วลิงก์โปรไฟล์เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการกดสั่งซื้อเข้าไปเลยครับในส่วนของตรงนี้นะ อ่ามันก็จะขึ้นมาว่าระบบรับคำสั่งซื้อของคุณแล้วตรงนี้ก็คือรอยอดขึ้นได้เลยนะครับตรงนี้นะ ก็ปกติแล้วจะใช้เวลานะครับผมเริ่มนะครับผมไม่นานนะเดี๋ยวลองดูนะผมว่าใช้เวลากี่นาทีนะครับผมในการปั๊มนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีขึ้นนะผมยังเป็นผู้ติดตามสิบห้าคนเท่าเดิมอยู่นะครับ อ่าเราลองมาดูในส่วนของการเติมเงินนะผมเห็นมีหลายๆคนถามมาตลอดเลยผมใต้คอมเมนต์นะผมก็ว่าผมสอนไปทุกอันนะ ก็ช่องทางนะครับผมจะมีให้เลือกนะครับผมทั้งหมดสี่ช่องทางผมเป็นสแกน คิว อาร์ Code TrueMoney Wallet นะผมอังเปา Wallet บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับผมก็ อย่างเช่นเราต้องการเติม คิว อาร์ Code นะครับผมทุกธนาคารนะเราก็ทำการใส่เงินไปนะผมต้องการที่จะเติมอ่ะสมมติผมต้องการที่จะเติมหนึ่งร้อยบาทนะครับผมตรงนี้นะกดทำการเติมเงินครับ มันก็จะขึ้นหน้าสแกน คิว อาร์ Code มาให้แบบนี้นะครับผมเราก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วกดปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็ ยอดเงินจะขึ้นอัตโนมัติทันทีเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะ แล้วก็ส่วนใครมีเพื่อนแนะนำเพื่อนมาได้นะครับผมมีค่าอัตราการแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะตอนนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของผมไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ผมจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุกคนที่ผมแนะนำไปด้วยนะครับตรงนี้ก็ได้ปั๊มฟรีกันไปเลยเนาะ แล้วก็ส่วนใครที่นะครับผมมีต้องการดูบริการทั้งหมดของเว็บก็กดมาตรงบริการของเราตรงนี้นะครับผม มันก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆทุกอันเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะนี่นะครับผมมีบอกรายละเอียดหมดเลยนะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็มีครบทุกโซเชียลผมไม่ว่าจะเป็นพวก ดังๆหน่อยก็เป็น Facebook TikTok ไอ จี นะครับผม อะไรประมาณนี้ YouTube นะครับก็มีเยอะมากๆนะผมลองเลือกดูไม่ว่าจะเป็นแบบพวก Twitter นะครับผมแล้วก็แบบ ไลน์ ไลน์ แอดนะครับผม OnlyFans ยังมีเลยนะทุกคน Shopee นะครับผม Telegram ก็คือมีครบหมดเลยนะครับตรงส่วนตรงนี้นะ วี เค ก็มีด้วยนะก็ถือว่าดีนะครับ อ่ะเราลองไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะครับผมว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับก็รอดำเนินการอยู่แล้วผมก็รอสักครู่นะครับในส่วนของตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวเราลองรีหน้ากันดูอีกทีนะครับผมว่าระบบเปลี่ยนสถานะแล้วหรือยังนะครับ นี่นะครับผมระบบก็เปลี่ยนสถานะเป็นกำลังดำเนินการแล้วนะครับผมทุกคนตรงนี้นะครับ ก็แสดงว่าเขากำลังปั๊มแล้วนะครับผมให้เราทำการกลับไปดูที่หน้าตัวโปรไฟล์ของเรากันนะครับผมว่ายอดเริ่มขึ้นแล้วหรือยังนะนี่ครับผมมานะครับผมนี่ครับผม จำนวนคนติดตามนะครับผมเราตอนนี้มีสิบห้าผมลองรีเซ็ตดูนะครับ ขึ้นมา สี่สิบแปด แล้วครับผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะไวนะ ผมกดสั่งซื้อไปยังไม่ถึง ยังไม่ถึง สี่ นาทีเลยมั้งทุกคนมันเริ่มขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับผมมาเรื่อยๆเลยครับผมผู้ติดตามขึ้นเด้งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็เท่านี้ก็รอให้ครบยอดตามที่เพื่อนๆสั่งซื้อได้เลยนะครับก็วันนี้ผมมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันเนาะเป็นเว็บที่แบบว่าผมไปเจอมาแล้วลองใช้มาแล้วมันคือมันดีจริงๆนะผมยอดขึ้นไวมากๆเลยอยากมาแนะนำนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แนะนำเพื่อนก็ยังไงก็กดฝากกดตรงลิงก์แนะนำเพื่อนให้ด้วยนะครับผมตรงนี้นะจะได้มาแนะนำเว็บดีๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมใครมีคำถามตรงไหนสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ